สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการหลังข่าวข่าวนะคะ คือในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีเรื่องที่น่าเศร้าใจเกิดขึ้นติดๆกันเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องใหญ่มาก
โศกนาฏกรรมจากโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของรัฐ2ครั้งซ้อนเลยค่ะ
ทั้งที่สีคิ้วแล้วก็บนถนนพระราม 2
ใช่ค่ะ มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายรายเลย คำถามก็คือนี่มันเป็นแค่อุบัติเหตุที่โชคร้ายจริง ๆ หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง ว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังถูกสร้างขึ้นบนความประมาท
ครับ ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ เพราะเมื่อเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน มันเกิดขึ้นซ้ำๆในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแล้วล่ะครับ
เหมือนมันมีรูปแบบอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
ถูกต้องครับ มันชี้ให้เห็นถึงรูปแบบที่น่ากังวล แล้วการมองให้ลึกลงไปในรายละเอียดของแต่ละโศกนาฏกรรมเนี่ย จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพความสูญเสียที่เกิดขึ้นก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อให้เข้าใจผลกระทบที่แท้จริงของเหตุการณ์เหล่านี้ เริ่มจากที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ที่เครนของโครงการรถไฟความเร็วสูงถล่มลงมาทับตู้รถไฟโดยสาร
ครับ เหตุการณ์นั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีสองท่าน คือคุณตาสงวนแล้วก็คุณยายปีสิงซอม
เป็นสามีภรรยากันอายุ 61 ปี
เรื่องราวเบื้องหลังการเดินทางของทั้งสองท่านนี่ มันน่าสะเทือนใจมากเลยครับ คือวันนั้นคุณตากับคุณยายกำลังจะกลับบ้านที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
หลังจากที่พาน้องเชอริน หลานสาววัยแค่ขวบเดียว ไปหาหมอที่กรุงเทพ
อ๋อ
น้องป่วยเป็นมะเร็งจอประสาทตาครับ มันคือการเดินทางที่แบบว่า เต็มไปด้วยความหวังของปู่ย่าที่มีต่อหลาน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรม
แล้วตัวน้องเชอรินเองก็อยู่บนรถไฟขบวนนั้นด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องอาการเป็นอย่างไรบ้างแล้วล่ะคะ
น้องรอดชีวิตมาได้ครับ แต่ก็สาหัสมาก
หรอคะ
มีภาวะปอดรั่วจากแรงกระแทก ตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้อง ICU ซึ่งก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยนะครับ
อืม
แต่สำหรับครอบครัว โดยเฉพาะคุณแม่ของน้องที่ต้องสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปพร้อมกัน แล้วยังต้องมา ลุ้นกับอาการของลูกสาวตัวเองอีก มันเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจอย่างที่สุดเลยครับ
นึกภาพตามแล้วรู้สึกแย่มากเลยค่ะ และทางคุณแม่ของน้องได้พูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
คุณปิตินาซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ เขาได้พูดประโยคนึงที่ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกได้ดีมาก เธอบอกว่าสิ่งที่เธอรับไม่ได้ที่สุดก็คือการที่บริษัทอิตาเลียนไทย ซึ่งเป็นผู้รับเหมาโครงการนี้
ค่ะ
เพิ่งจะได้รับรางวัลความปลอดภัยดีเด่นไปเมื่อปีก่อน
จริง
คือปี 2568 แต่กลับปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้
โห
มันเป็นคำถามที่เจ็บปวดมากครับว่ารางวัลที่ได้มามันมีความหมายอะไร ถ้ามันไม่สามารถปกป้องชีวิตคนได้จริง
ประเด็นเรื่องรางวัลนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีนะคะ แต่ในเหตุการณ์เดียวกันนี้ยังมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งท่านด้วย คือคุณอาลิสาจ่าทอง ซึ่งครอบครัวก็เจ็บปวดแล้วก็เรียกร้องความรับผิดชอบไม่ต่างกัน
ๆ ครับ
และที่น่าตกใจก็คือ ในขณะที่สังคมกำลังจับตาดูโศกนาฏกรรมที่สีคิ้วอยู่เนี่ย เหตุการณ์ที่คล้ายกันมากก็เกิดขึ้นซ้ำอีก
ใช่ครับ ที่ถนนพระราม 2
บนถนนพระราม 2เลย
เครนก่อสร้างก็ถล่มลงมา ทับรถยนต์บนถนนทำให้มีผู้เสียชีวิตอีก2ราย คือคุณสมพงษ์ศรีสุข คนขับรถกระบะตู้ทึบ
ค่ะ
แล้วก็คุณสราวุธเวชการ คนขับรถกระบะห้องเย็น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในเวลาไม่กี่วันเนี่ยครับ มันเปลี่ยนความรู้สึกของผู้คนจากความตกใจเป็นความโกรธ แล้วก็ความกลัวเลยทีเดียว
แล้วบรรยากาศในงานศพของทั้งสองท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ ที่งานของคุณสมพงษ์ที่เพชรบูรณ์ คุณแม่ที่อายุมากแล้ว ก็ต้องเดินทางไกลมาจากสุรินทร์เพื่อมาส่งลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
ส่วนคุณพ่อก็ป่วยติดเตียงมาไม่ได้ เป็นภาพที่สะเทือนใจมากครับ
ค่ะ
ส่วนที่งานของคุณสราวุธที่สระแก้ว ภรรยาของเขาก็เล่าว่า ลูกสาวตัวเล็กๆ ที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย มีอาการงอแงผิดปกติ เหมือนสัมผัสได้ถึงการสูญเสียครั้งใหญ่เนี่ย
โห ฟังแล้วเศร้ามากเลยค่ะ
ครับ มันเป็นความผูกพันที่ยิ่งตอกย้ำถึงความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ของครอบครัวจริง
ซึ่งพอเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น สิ่งที่ตามมาทันทีก็คือเรื่องของการเยียวยา แล้วก็การแสดงความรับผิดชอบ ทางบริษัทอิตาเลียนไทย ซึ่งเป็นผู้รับเหมาในเหตุการณ์ที่สีคิ้ว ได้เข้ามาจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ๆ ครับ ผู้บริหารของบริษัทก็เดินทางไปร่วมงานศพ แล้วก็แสดงความเสียใจนะครับ มีการมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 150,000 บาท
150,000 บาท
ครับ แล้วก็แจ้งว่าจะมีการพิจารณาเรื่องการเยียวยาในส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมต่อไป
150,000 บาทสำหรับการสูญเสียชีวิตมันอาจจะเป็นแค่การช่วยเหลือเบื้องต้น แต่ก็อดตั้งคำถามถึงความเหมาะสมไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วท่าทีของฝั่งรัฐบาลล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งรัฐบาลเคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี เดินทางไปเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือด้วยตัวเองเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาที่หนักแน่นมาก ว่าจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างโปร่งใส ถ้าพบว่าใครประมาทเลินเล่อจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่มีละเว้นแน่นอน
ฟังดูเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ หลังเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง แต่สิ่งที่คนอยากเห็นจริง ๆ คือการกระทำที่เป็นรูปธรรมมากกว่า โดยเฉพาะการจัดการกับพื้นที่เกิดเหตุ ซึ่งที่สีคิ้วนี่ดูจะเป็นงานใหญ่มาก การเก็บกู้ซากเครนเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับ การเก็บกู้เครนที่ถล่มมันเป็นงานที่ซับซ้อนแล้วก็อันตรายกว่าที่หลายคนคิดมากเลย
หรอคะ
ครับ เพราะโครงสร้างมันเสียหายไปแล้ว การยกผิดวิธีอาจทำให้มันถล่มซ้ำลงมาได้อีก ทีมวิศวกรต้องคำนวณจุดรับน้ำหนักใหม่ทั้งหมดเลย ต้องใช้เครนขนาดใหญ่อีกหลายตัวเข้ามาช่วยประคองค้ำยัน ก่อนจะค่อยๆ ตัดแยกชิ้นส่วนออกมาทีละชิ้น
โห
มันเหมือนการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องระวังทุกฝีก้าวเลยครับ
นั่นคือเหตุผลที่มันใช้เวลานานขนาดนั้น
ถูกต้องครับ ใช้เวลาทั้งหมดถึง 6 วันเต็มๆ
6 วัน
ครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 20 มกราคม กว่าจะเคลียร์ชิ้นส่วนเครนออกจากพื้นที่ได้สำเร็จ หลังจากนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยก็รีบเข้าไปซ่อมรางที่เสียหายทันที ซึ่งก็ใช้เวลาอีกประมาณ 6 ชั่วโมง ก่อนจะประเมินความปลอดภัยแล้วกลับมาเปิดเส้นทางสายอีสานให้ได้อีกครั้ง
ฟังดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย แต่แล้วในวันที่กำลังเก็บกู้ซากเครนที่สีคิ้วเสร็จพอดี ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
ครับ
ที่จุดเกิดเหตุบนถนนพระราม2อีกครั้ง
เป็นเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆอะครับ ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานเก็บกู้ซากรถที่ถูกทับอยู่บนถนนพระราม2ก็เกิดประกายไฟจากการตัดเหล็ก
อ้าว
ครับ ประกายไฟมันกระเด็นไปโดนคราบน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยังตกค้างอยู่ในซากรถทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย
โห แล้วยังไงต่อคะ
ก็มีกลุ่มควันดำหนาทึบพวยพุ่งขึ้นมา จนทำให้การจราจรที่ติดขัดอยู่แล้วเนี่ยเป็นอัมพาตไปเลยครับ
การที่ไฟไหม้เกิดขึ้นระหว่างการเก็บกู้ซากนี่มันน่ากลัวนะคะ มันเหมือนกำลังบอกเราว่าปัญหาเรื่องความปลอดภัยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตอนก่อสร้าง
ใช่ครับ
แต่มันฝังรากลึกอยู่ในทุกขั้นตอนเลย แม้แต่งานที่ควรจะมีการควบคุมอย่างเข้มงวดอย่างการเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุก็ยังพลาดได้
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า วัฒนธรรมความปลอดภัยที่อาจจะละหลวม
วัฒนธรรมความปลอดภัย
ครับ การเกิดไฟจากประกายไฟเนี่ยเป็นความเสี่ยงพื้นฐานที่สุดในการทำงานตัดโลหะ ซึ่งจริง ๆ มันควรจะมีมาตรการป้องกันที่ชัดเจน
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การเตรียมถังดับเพลิงไว้ใกล้ ๆ หรือการทำความสะอาดพื้นที่ก่อนเริ่มงาน การที่มันยังเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ที่คนทั้งประเทศกำลังจับตามองอยู่เนี่ย มันทำให้เกิดคำถามตัวโตๆเลยว่า แล้วในวันทำงานปกติที่ไม่มีใครดู มาตรฐานมันจะหย่อนยานขนาดไหน
ซึ่งมันก็นำเรากลับมาสู่คำถามของคุณปิตินาที่ถามถึงรางวัลความปลอดภัยดีเด่นที่บริษัทผู้รับเหมาเคยได้รับ
ใช่เลยครับ
เรื่องนี้มันน่าคิดมากเลยนะคะ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามเลยว่า รางวัลพวกนี้มันสะท้อนการปฏิบัติงานจริงแค่ไหน หรือเป็นแค่การประกวดเอกสารที่สวยหรู
นั่นคือหัวใจของปัญหาเลยครับ รางวัลอยู่ใบรับรองมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ISO หรือรางวัลระดับประเทศ มันควรจะเป็นเครื่องการันตีความปลอดภัย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสวนทางกันเลย
ใช่ครับ มันกลับทำให้คนรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้อาจเป็นแค่ paper compliance
Paper compliance
ก็คือทำให้ถูกต้องแค่บนกระดาษ แต่ในทางปฏิบัติอาจเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งนี่ไม่ใช่ปัญหาแค่ในวงการก่อสร้างนะครับ แต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างในหลาย ๆ อุตสาหกรรมของไทยเลย
แล้วเราจะเชื่อมั่นในระบบการตรวจสอบได้อย่างไรคะ ถ้าผลลัพธ์มันออกมาขัดแย้งกับความเป็นจริงขนาดนี้
สิ่งที่ต้องทำอาจจะไม่ใช่การเพิ่มกฎระเบียบใหม่ ๆ นะครับ เพราะกฎหมายและมาตรฐานความปลอดภัยของเราเอาจริง ๆ ก็ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศอื่น
เอาเหรอคะ
ครับ แต่ปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้และการตรวจสอบต่างหาก
การบังคับใช้
ครับ การตรวจสอบต้องไม่ใช่การนัดล่วงหน้าแล้วเข้าไปดูเอกสาร แต่ต้องเป็นการสุ่มตรวจหน้างานจริง โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า และต้องมีบทลงโทษที่รุนแรงจริงจังสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตาม ไม่ใช่แค่ปรับเงินเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ปล่อยให้ไปทำผิดซ้ำอีก
เหมือนกับว่าเรามีกฎหมายที่ดี แต่กลับไม่มีเขี้ยวเล็บในการบังคับใช้
ประมาณนั้นเลยครับ และอีกมิติหนึ่งที่สำคัญคือความรับผิดชอบของผู้ว่าจ้าง ซึ่งในกรณีนี้ก็คือภาครัฐ
ค่ะ
ในฐานะเจ้าของโครงการ ภาครัฐไม่สามารถปัดความรับผิดชอบไปให้ผู้รับเหมาได้ทั้งหมด ต้องมีกระบวนการกำกับดูแลและตรวจสอบผู้รับเหมาอย่างเข้มข้นตลอดระยะเวลาโครงการ ไม่ใช่แค่ตรวจรับงานตอนสุดท้ายเท่านั้น
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นทั้งที่สีคิ้วและพระราม2รวมถึงเหตุไฟไหม้ซ้ำซ้อน
ครับ
มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุที่แยกจากกัน แต่มันคืออาการป่วยของระบบที่แสดงออกมาพร้อมๆกันเลย
ถูกต้องครับ
ทั้งความละหลวมหน้างาน วัฒนธรรมความปลอดภัยที่น่าคำขา และระบบการตรวจสอบที่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพพอ
ถูกต้องครับ มันคือสัญญาณเตือนที่ดังมากพอที่สังคมต้องหันมามองเรื่องนี้อย่างจริงจัง และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนคำมั่นสัญญาของภาครัฐ ที่บอกว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ว่าครั้งนี้มันจะแตกต่างจากครั้งก่อนๆหรือไม่
ใช่ครับ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ครอบครัวผู้สูญเสียและสังคมต้องการ ไม่ใช่แค่เงินเยียวยา แต่คือความมั่นใจว่าจะไม่มีใครต้องมาสังเวยชีวิตให้กับความประมาทแบบนี้อีก
ซึ่งนั่นก็คือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้ ตั้งแต่ความสูญเสียที่เจ็บปวด การเยียวยาเบื้องต้น ไปจนถึงรอยร้าวในระบบที่ถูกเปิดเผยออกมา มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งหลักคิดกันใหม่
ครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านว่า นอกเหนือจากการเยียวยาด้วยตัวเงิน และการตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว ความรับผิดชอบที่แท้จริงในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่มีผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนทุกวัน ควรมีหน้าตาเป็นอย่างไร มันคือการปฏิรูปกระบวนการตรวจสอบ คือการเพิ่มบทลงโทษให้รุนแรง หรือคือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ฝังลึกตั้งแต่ระดับผู้บริหารไปจนถึงคนงานหน้าไซต์งาน
และในฐานะประชาชนเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ จะไม่ใช่แค่รางวัลที่ถูกประดับไว้บนผนัง
ครับ แต่เป็นสิ่งที่ถูกบังคับใช้อย่างจริงจังในทุกตารางนิ้วของพื้นที่ก่อสร้าง เพื่อให้การเดินทางทุกครั้งของเราไม่ต้องอยู่บนความเสี่ยงอีกต่อไป
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เข้มข้น
ยินดีครับ และขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามหลังข่าวข่าวค่ะ ถ้าชอบการวิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ